สวัสดีงามๆครับทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง starter ของ เอ็น บี เอ All Star คนใหม่นะครับ อย่างที่เรารู้กันเป็นไงเร่งวะเร่งวะสายเร่งสายเร่งนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า Ja Morant Joel Embiid Lauri Markkanen เนี่ยนะครับ ได้ขึ้นมาเป็น starter หรือว่าตัวจริงในเกม All Star แทน Stephen Curry Kevin Durant แล้วก็ Zion Williamson เพราะว่าทั้ง สาม คนนี้เจ็บไปนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคครับทีนี้ทีนี้ผมเชื่อแหละว่าหลายๆ คนก็คงไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรขนาดนั้นก็ว่าเฮ้ย Ja Morant ขึ้นคือคือคือคงไม่เหมือนผมหรอกนะอันนี้อันนี้ผมก็พูดตรงๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมผมผมไม่ได้bias อะไรนะเออแต่ว่า Ja Morant ไม่ควรเป็น starter แค่นั้นแหละนะฮะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปฟังคลิปนี้อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วย เป้าหมายของเราคือให้ถึง สองหมื่น sub นะครับ เราจะไปถึง สองหมื่น sub ก่อนปิดฤดูกาลนี้นะฮะโอเคไหมนะผมว่าโอเคแหละมันต้องโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วช่วยกด sub กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยผมผมมีปัญหาอะไรวะ ผมผมผมแค่คิดว่าเดเมียนลิลลาร์ดควรจะเป็นมากกว่าทางด้านของ Ja Morant เท่านั้นเองนะครับอ่ะถามว่าโอเค ผมเข้าใจได้ไหมที่ Ja Morant เป็นทำไมจะเข้าใจไม่ได้ล่ะครับ นี่คือ new face of the เอ็น บี เอ นะฮะ นี่คือวัยรุ่นยุคใหม่ที่จะมาแบก NBA ในยุคถัดไป ไฮไลท์เกมหนึ่งเนี่ยมีประมาณโอ้โหเก้าสิบกว่าลูกอะนึกภาพออกปะ Ja Morant ไฮไลท์เกมหนึ่งน่าจะมี เก้าสิบ กว่าลูก โหดมากนะครับ dunk มันกระโดดลอยตัวนั้นโอ้โหนี่มันแบบเทพอัจฉริยะชัดๆ ผมก็ไม่ได้ติดหรอกครับ แล้วยิ่งทางด้านของ Ja Morant เนี่ย เรียกว่าอ่าถ้าไปดู All Star Reserve นะครับ หรือว่าตัวสำรองที่มี สอง การ์ดสาม Front Court แล้วก็สอง Wild Card เนี่ยทางด้านของ Ja Morant คือตัวจริงของตัวสำรองนะนึกภาพออกปะคือคือเดเมียนลิลลาร์ดอะได้ Wild Card มา อันนี้คืออ้างอิงจาก The Sporting News นะครับเขาเขียนว่าเดเมียนลิลลาร์ดคือ Wild Card เพราะว่ามันจะมีเอ่อสองการ์ดก่อนใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็สาม Front Court นะฮะ แล้วก็สอง Wild Card เนี่ยก็คือเหมือนตัวเลือกอันดับ สอง สุดท้ายที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะว่าเอ่อตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเดเมียนลิลลาร์ดก็อยู่ Wild Card การที่ทางด้านของ Ja Morant จะขึ้นไปเป็นตัวจริงจริงๆผมก็เออโอเคก็ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความเก่งเนี่ยนะครับเดเมียนลิลลาร์ดเหมือนเหมือนเหมือนผมไม่รู้นะ แต่ผมไม่แทบไม่ค่อยเห็นเอางี้ดีกว่า คือคือแทบไม่ค่อยเห็นคนใส่ใจทางด้านของเดเมียนลิลลาร์ดเท่าไหร่นักนะฮะทั้งที่แม่งเก่งเหี้ยๆในในจริงๆมันเก่งมานานแล้วล่ะ ยิ่งในฤดูกาลนี้ผมว่าแม่งโหดสัตว์ นะครับอ่ะเราเทียบ stat หยาบๆก่อนเลยนะครับ เอาเป็นแต้มต่อเกมก่อนเนี่ยแหละ ง่ายๆเลยนะครับ ทางด้านของเดเมียนลิลลาร์ดนะครับ มีแต้มต่อเกมอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ แต้มต่อเกม แต่ทางด้านของ Ja Morant นะครับ ทางด้านของ Ja Morant มีแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต้มต่อเกมเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ จริงๆอ่ะตอนแรกผมผมเลื่อนลงไปเช็คแล้วว่าเอ่อ per thirty-six minute เนี่ยนะครับ ก็จริงๆ ทางด้านของจาเนี่ยมันจะทำได้ประมาณ สามสิบจุดสาม มั้งนะครับ แต่ประเด็นคือจาเล่น minute น้อยกว่าใช่ป่ะ สามสิบสองจุดเจ็ด เดเมียนลิลลาร์ดเนี่ย เดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยเล่นเล่นไปอ่า สามสิบหกจุดสอง minute ของ minute ของทางด้านเดเมียนลิลลาร์ดมากกว่านะฮะในเกมเกมหนึ่งจริงๆ มันควรจะใช้ per thirty-six minute แต่ประเด็นคือผมลองมาเช็ค field goal attempt ต่อเกม เฮ้ยลิลลาร์ด field goal attempt ต่อเกมประมาณ ยี่สิบ ครั้งฮะนะเนี่ย field goal attempt ต่อเกมประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ซึ่ง Ja Morant เนี่ย ยี่สิบจุดแปด ครั้ง ผมคิดว่ามันมันจริงๆ ใช้ per game ไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต่างกัน คือคือหมายถึงจริงๆ จะถ้าจะไปใช้ per thirty-six minute เนี่ย field goal attempt อ่ะของจาก็จะเยอะกว่านึกภาพออกปะเพราะว่าจาได้จาเล่น สามสิบสองจุดเจ็ด นาที แต่ว่ามีมี field goal attempt มากกว่า ศูนย์จุดแปด ครั้งไปแล้ว ผมก็เลยอ่ะใช้ per game เลย น่าจะน่าจะตัดสินตรงที่ field goal attempt ได้ง่ายกว่า เอาง่ายๆคือ Ja Morant ยิง ยี่สิบเอ็ด ครั้งได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต้มนะครับ กับทางด้านของเดเมียนลิลลาร์ดนะ ได้ ยี่สิบ ครั้งนะ field goal attempt นะ แล้วก็ได้ สามสิบเอ็ด แต้มนะฮะ แต่ถ้าไปเทียบทางด้านของ per thirty-six minute เนี่ยเพื่อความเคลียร์นะครับ ทางด้านของทางด้านของลิลลาร์ดจะทำได้ สามสิบจุดเก้า แต้มต่อ สามสิบหก นาที ส่วน Ja Morant เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบเลยว่าถ้าเขาเล่น สามสิบหก นาที เขาจะได้ สามสิบจุดสาม แต้มนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่า Ja Morant per thirty-six minute เนี่ยจะได้ field goal attempt ที่มากกว่า แล้วก็น่าจะได้ free throw ที่มากกว่านะ เท่าเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ อืม ทีนี้ถามว่า เฮ้ย แล้วอะไรล่ะครับพี่ที่ที่ทำให้ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเดเมียนลิลลาร์ดควรควรจะเป็น All Star Starter มากกว่า อ่ะ เอาง่ายๆในในเชิง free throw ในในในช่วงเกมเกมหนึ่งในช่วงที่ field goal attempt คุณใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยลิลลาร์ดทำแต้มได้ดีกว่า ถูกไหมเรื่องการ assist เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม ครั้ง แล้วก็มี สามจุดหนึ่ง turnover ทางด้านของ Ja Morant เนี่ยก็มีอยู่ที่อ่า แปดจุดสาม ครั้ง สามจุดหก turnover turnover per เอ้ย assist per turnover เนี่ยมันมันไม่ได้ต่างกันมากนะ อันนี้ผมนับ turnover รวมเลยนะ ไม่นับอ่าขี้เกียจนับ bad bad pass ขอ turnover รวมเลยกันนะฮะ traveling traveling offensive foul อะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก rebound ทางด้านของจาอาจจะได้มากกว่าหน่อย เพราะว่าเรื่องการกระโดดอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ทางด้านของเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยควรจะติดมากกว่ามันต้องมาดูตรงนี้ครับนะฮะอันนี้คือ อี พี เอ็ม ครับหรือว่าค่า Impact ของผู้เล่นนะฮะทางด้านของจามอแรนเนี่ยนะครับ ทางด้านของจามอแรนเนี่ยนะฮะ มาดูตรงนี้ก่อนครับ True Shooting Percentage ครับหรือว่าการ ถัวเฉลี่ยเขาจะมีสูตรของเขานะ Field Goal สามแต้มแล้วก็ Free Throw เนี่ย จาอยู่แค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น True Shooting Percentage ซึ่งอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทครับ นะฮะซึ่งอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทเท่านั้นเองถามว่าดีไหมก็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 ไม่ค่อยดีอะฮะนึกภาพออกไหมว่ามีคนดีกว่าจาตั้งห้าสิบห้าคนนะครับแล้ว effective field goal percentage เนี่ยที่เขาวัดค่าแค่สองแต้มกับสามแต้มเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ไทเท่านั้นซึ่งถ้าให้พูดง่ายๆก็คือจาในปีนี้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการทำแต้มเท่าไหร่นักแต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับเดเมียนลิลลาร์ดแล้วก็ True Shooting Percentage ของเขาอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งอยู่อันดับที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไทแสดงว่าการทำแต้มของเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยเดือดมากๆนะครับเดือดเหี้ยๆครับแล้ว effective field goal percentage ก็อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ไทหรือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งสองอย่างนี้ ดีกว่าจามอแรนอย่าง มากมายอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมเออนะฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือ ทางด้านของมอแรนฮะมีค่า อี พี เอ็ม นะฮะหรือว่าค่าค่า Impact อี พี เอ็ม รวมทั้ง Offensive และ Defensive เนี่ยอยู่ที่บวก สี่จุดหก นะครับถามว่าจามอแรนแย่ไหมไม่แย่ครับ เก้าสิบสี่ จริงๆมอแรน Impact กับเกมอยู่แล้วนึกภาพออกปะการเล่นการเป็น Playmaker การมี Gravity ในการข้ามวงในผมว่าเดือดฮะจามอแรนผมไม่เคยบอกว่าไม่เก่งนะเออนะครับ แล้วทีนี้ Offensive อี พี เอ็ม ของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ไทเฮ้ยก็ไม่แย่ Defense บวกสองด้วยนะครับแต่ก็ต้องติ๊กต่างไว้ชุดหนึ่งว่า มึงลงพร้อมกับ Triple J Stephen Adam นะฮะ Dillon Brooks และ Desmond Bane นะครับซึ่งเกมรับดีชิบหายนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ มาเปรียบเทียบกับ Damian Lillard โอเคผมเข้าใจ Defensive เอ่อ Defensive อี พี เอ็ม มันอาจจะ ติดลบ หนึ่งจุดสอง แต่ Offensive คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไทครับถามว่า Offensive คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยมันดีขนาดไหนถูกไหมครับ ดีที่สุดในลีกครับ นี่คือคนที่มี Impact เกมรุก ดีที่สุดในลีกหากวัดจาก ค่า Metric อี พี เอ็ม Dunks and Three นะครับถามว่าดีกว่านิโคลาโยคิชไหมดีกว่าอีกครับ นะฮะเพราะฉะนั้นด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะด้วยทั้งประสิทธิภาพการทำแต้มที่มากกว่า Impact เกมรุกที่มากกว่า โอเค Defense คุณอาจจะแย่กว่า แต่ก็ตีต่างอย่างที่ผมตีตีต่างทางด้านของ Ja Morant ไปแล้วว่าว่าว่าทีมเขาค่อนข้างมี Defense ที่ยอดเยี่ยมมากกว่านะฮะ ถ้าเทียบกับพอร์ตแลนด์ที่เกมรับแม่งเหี้ยระยำไม่ว่าจะอยู่ line-up ไหนมันก็ติดลบได้อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ผมก็ผมก็เลยคิดว่า Defensive จริงๆ ซึ่งเอ่อหรือว่า threat ใน Defensive สองคนนี้จาก็อาจจะดีกว่านิดนึงในการเป็น backline ได้ในการกระโดด แต่ผมก็คงไม่ได้คิดว่ามันดีกว่าขนาดนั้น นึกภาพออกไหมเออ แล้วยิ่งอาจทุกคนนึกภาพออกว่าว่า All Star หลายๆ คนชอบพูดว่า เอ้ย โอ้ยนี่แม่งมาแม่งไม่มันเลยว่าไม่ควรติดอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็น narrative ที่แบบว่า เอออ่ะนี่ไงเกมรุกไงที่คุณต้องการ นี่ไงเนี่ย นี่ไงเกมรุกที่คุณต้องการนะครับ เอ้ยนี่แม่งผู้เล่นเกมรับเอามาทำไมวะแม่งเล่นก็ไม่มาเลย All Star มันต้องแบบว่านึกภาพออกไหม narrative พวกนี้มันมีเยอะมากนี่ฮะเกมรุกนะฮะดีที่สุดเลยเนี่ย ถ้าวัดจาก อี พี เอ็ม offensive เนี่ย offensive อี พี เอ็ม ถูกป่ะ เออ นะฮะ หรืออ่ะหรือถ้าไม่ชัวร์หรือถ้าไม่ชัวร์ว่าเดเมียน ลิลลาร์ดมี Impact ในเกมรุกมากกว่าก็อ่าอ่า Raptor ไฟว์ สามสิบแปด คือที่คือที่ผมใช้ ไฟว์ สามสิบแปด กับ อี พี เอ็ม เนี่ย เพราะเพราะมันค่อนข้างเป็นตัว Impact ที่ค่อนข้าง modern หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อนข้าง modern ที่สุดแล้วในในยุคยุคนี้แล้วกัน อ่ะ ใช้คำนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ไออันเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือแนวตั้งเนี่ยคือ defensive Raptor rating มันก็คือ impact ในเกมรับ offensive Raptor rating ก็คือ impact ในเกมรุก ถ้าถามว่าเกมรุกของ Damian Lillard ดีแค่ไหนถูกไหมครับ นี่ฮะ อยู่นี่ครับ เป็นรองแค่ทางด้านของนิโคลาโยคิชที่บวก เก้าจุดเก้า กับลูก้าดอนชิชที่บวก เก้าจุดเจ็ด นั่นก็คือทางด้านของเดเมียนลิลลาร์ดที่บวก แปดจุดเก้า นะครับ ตาม Raptor เอ่อ Offensive Raptor เนี่ยเดเมียนลิลลาร์ดดีที่สุดเป็นอันดับ สาม โอเคอะเกมรับคุณติดลบ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่ถามว่า Ja Morant อยู่ไหน นี่คือเกมรุกของ Ja Morant นะ Ja Morant บวก ห้าจุดสาม ลิลลาร์ดบวก แปดจุดเก้า นะครับ เนี่ย โอเค Defensive Raptor มันดีกว่าอยู่แล้ว เออ นะครับ แต่สำหรับผมอย่างที่บอกไปว่าว่าผมไม่ได้คิดว่า เกมรับของจามันดีกว่าขนาดนั้น จาก threat ที่ที่ผมเคยเห็นมานะครับ เออ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละ ชัดเจนนี่คือรักที่พองเต็มใจอะหรือว่าถ้าจะให้เอาเป็น total Raptor ก็ได้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า เท่าไหร่ เดเมียนลิลลาร์ด อ่ะ ผม search เลยก็ได้เนี่ย ลิลลาร์ด อ่ะ ทุกอย่าง overall Raptor เนี่ย overall Raptor อยู่ที่บวก เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ impact กับเกมคือบวก เจ็ดจุดหนึ่ง Ja Morant บวก ห้าจุดสอง เพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างเทไปทางลิลลาร์ดมากกว่านะ นะฮะ อืม หรือมาดูเรื่อง drive ก็นะครับ อีกอย่าง อีกอย่างหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่อง drive แล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ จริงๆ คลิปเนี้ย ผมแค่ ผมแค่อยากจะนำเสนอว่า ไอ้เหี้ยลิลลาร์ดแม่งเก่งสัสๆเลยนะเว้ย เออ นะครับ ถามว่าเก่งแค่ไหนครับ อันนี้ของปีนี้นะ shot chart ของปีนี้นะครับ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่า โอ้ เดเมียนลิลลาร์ดแม่ง โอ้ so scary in three pointers มียิงสามโคตรเดือดเลย น่ากลัวมาก อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่มัน มัน มันเป็นเรื่องที่ถูกครับ เพราะว่า เพราะ เพราะว่า เพราะว่ามึงยิงไป สิบเอ็ด ลูกต่อเกมแล้ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นี่ก็น่ากลัวแล้วนะฮะ ถูกปะ คือ คือมันเป็น volume ที่เยอะมากนะ แล้วก็คืออาจจะไม่เยอะเท่าเคอรี่มั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แต่ว่าก็ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีเลยนะ สามสิบเจ็ด จากการยิง สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะติดภาพจำว่า เฮ้ย ลิลลาร์ดแม่งยิงสาม ยิงสาม but no me but no สิ่งที่ลิลลาร์ดทำได้ดีคือ เห็นปะ shot chart ของเขาแทบไม่มี mid range เลยนะ อุดมคติ อุดมคติ คือแบบถึงห่วง สามแต้ม ถึงห่วง สามแต้ม แล้วการถึงห่วงของเขาอ่ะก็คือ สองร้อยสิบหก ครั้งเว้ย ยิงไปประมาณ หกสิบ อ่ะ หกตีไป หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ถึงห่วง ถูกไหม mid range จริงๆ ด้วย small sample ประมาณ สี่สิบสี่ ลูกก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ห้าสิบสองจุดสาม สามแต้มก็อย่างที่บอกไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก volume สิบเอ็ด ครั้งต่อเกม ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับทางด้านของ Ja Morant เนี่ยนะครับ Ja Morant ใต้แป้นเนี่ยก็ก็ยิงยิงมากกว่าประมาณ สามสิบ ลูกนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในพื้นที่ใต้แป้นนะ แต่ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องอาจจะบอกว่าคนเขา protect Ja Morant มากกว่าด้วย to be fair ถูกไหมเออ นะฮะ แต่ว่า Ja Morant ก็ก็ไม่ได้ยิง สาม ดีขนาดนั้น คือในมุมมองผมอะถ้าถามว่า better scorer อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเดเมียนลิลลาร์ดน่าจะเป็น better scorer more than Ja ด้วยซ้ำอย่างที่ narrative ที่หลายๆคนชอบพูดนะ ซึ่งซึ่งซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะ เพราะว่า เพราะว่า All Star มันก็นึกภาพออกไหมถ้าจะเอาผู้เล่นแบบ ideal สำหรับผมคือ ก็ควรจะดีทั้งเกมรุกทั้งเกมรับ หรือว่า impact อย่างหนึ่งมันชดเชยอีกอย่างหนึ่งได้ชัดเจน ซึ่งซึ่งผมมองว่าลิลลาร์ดก็คือหนึ่งในนั้นนะ แล้วก็นั่นแหละลิลลาร์ดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผู้เล่นที่สามารถทำแต้มได้ทุกระยะ ทั้ง field goal ใต้แป้น mid range หรือว่า สาม แต้ม ซึ่งทางด้านของ Ja Morant ไม่ใช่ แต่ถามว่า gravity เยอะไหม gravity เยอะ อันนี้คือผมไม่ได้ discredit ทางด้านของ Ja Morant นะ คือคือผมรู้ว่า gravity ข้างในแกเยอะ แล้วแกเล่นดี แกเป็น playmaker ที่ดีด้วยกับการที่มี assist ขนาดนั้น ถูกปะเออ แต่ผมแค่มองว่า Lillard ก็ดีเหมือนกัน และสำหรับผม ผมคิดว่า Lillard ดีกว่าด้วยซ้ำเออ เรื่อง playmaker ถ้าใครลองไปเห็นแม่งโดน trap แม่งหนี trap แม่งแก้ trap มันก็ได้เว้ย นึกภาพออกปะสมมุติอีกฝั่งแม่งเลเวล ไอ้นี่แหวกสองแหวกสองแล้วมันเร็วนะเว้ย ทุกคนอาจจะลืมไปว่า Lillard แม่งเร็ว ลองไป search ดูก็ได้ครับ ลองไป search ดูก็ได้แบบ Lillard ห้าสิบแต้มหรือสี่สิบกว่าแต้มอ่ะ มันมีอยู่เกมเกมหนึ่งผมไม่รู้เจอใคร คือมันแหวก มันมันไม่ คือพอมาเลเวลมันแตกเจอเพลิแคนหรือสักอย่างอ่ะ แตกแตกประมาณ สี่ห้า ลูกอ่ะ แล้วก็คือ มันเป็นคนที่จบสกอร์ใต้แป้นดีนะ Lillard อ่ะ อันนั้นคือสิ่งที่ผมชอบแกมากเว้ย แกแกผมผมรู้สึกว่าแกเป็น three level scorer ที่ เฮ้ย เฮ้ย เรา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 ลืมเขาไปหรือเปล่าวะ นี่มัน สามสิบเอ็ด แต้มต่อเกมนะเว้ย True shooting percentage อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ที่ แปดสิบเก้า นะ Impact เกมรุกมันมันมันขนาดนี้เลยนะ คือแบบ oh my god เดือดมากนะ เนี่ย <laughs> เนี่ย เดือดมากนะ ผมว่า เออ คือแบบ โหดอะโหดอะผมผมเลยคิดว่าจริงๆ ทางด้านของเจมี่ลิลลาร์ดควรควรจะได้เป็น starter มากกว่า Ja Morant จริงๆ ถ้าใครได้ดูคลิปของผมที่เลือก All Star ผมให้ Ja Morant เป็น wild card นะ เราให้เดมี่ลิลลาร์ดอะเป็นเป็นเป็นตัวสำรองที่เป็นตัวสำรองรองจากลูก้าดอนชิชและ Stephen Curry เท่านั้นเองนะฮะเออก็แล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าว่าผมก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่หลังจากที่เนี่ยทำคลิปนี้อยู่ ผมก็ผมก็ยังคิดเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงใช้คำนั้นแล้วกัน <laughs> ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะเนี่ยหรือว่าผมอยากเห็น อี พี เอ็ม โดยรวมว่ะ อี พี เอ็ม โดยรวมแกก็อยู่เท่านี้เลยนะเนี่ยแกก็อยู่นี่เลยนะเนี่ยบวก หกจุดแปด นะครับ โอ้โห เดือด ผมว่าเดือดมากเดมี่ลิลลาร์ด point อ่ะไหนๆทุกคนก็ฟังมาถึงตรงจุดนี้ละ point ของผมจริงๆ คือไม่ได้จะ discredit จา ไม่ได้จะแบบไม่ได้มีปัญหาด้วยกับการที่จาขึ้นเป็น starter นะครับ มันมันแค่ clickbait แหละถ้าใครมาฟังตรงนี้นะ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อในคลิปคลิปนี้จริงๆ คือ อย่าลืมลิลลาร์ดเลยครับ ผมเข้าใจนะว่า โอเค Portland Trail Blazers มัน หลายๆหลายๆคนอาจจะพูดว่า เอ้ย มึงดูจาดิเฮียเนี่ยมึง bias มึงดูกิสลี่อยู่อันดับสองผมเข้าใจนะครับ แต่แต่บาสคือเล่นห้าคนป่ะครับ ถูกไหมผมว่าลองลองลองโยคิชลองโยคิชแม่งไม่มีอีกสี่คนที่เข้ากับมันดิ ผมว่าก็ไม่อยู่อันดับหนึ่งหรอก ถูกไหมเออ นั่นแหละนะครับ คือ <coughs> คือแบบ อ่ะถ้าถ้าถ้าบอกถ้าบอกถ้าบอกว่าลิลลาร์ดแม่งอยู่อันดับต่ำอ่ะ out of play in อย่างเงี้ย lebron james ติดได้ไงวะ นึกภาพออกปะโอเค มันเป็นการโหวตนะ แต่แต่แต่ถ้าใช้ตรรกะนั้นเลบรอนควรติดเหรอ get ปะเออ ถูกไหมนะครับ นั่นแหละ อ่ะ มาถึง player drive แล้วกัน นะครับ player drive แล้วกันนะฮะ จริงๆ ลินลาดเนี่ย ผมลองมาเช็ค แก แกคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณหนึ่งในสิบเจ็ด สิบแปด คนที่มีการ drive เยอะที่สุดในลีกแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้ว่ามากกว่า สิบห้า ครั้งนะ ซึ่งซึ่งเดมี่ลิลาดก็จบใต้แป้นได้ดีนะเอ้ยหมายถึงจบจากการ drive ได้ดี โอเคอ่ะอาจจะ drive ไม่เท่า ชื่อว่าอะไรวะ ไม่เท่าจามอแรนถูกป่ะจามอแรนนี่ gravity ข้างในเยอะมาก เพราะว่าแก drive โหดมาก หลายๆ คนอาจจะซ้อนทำให้ percentage มัน drop ลงไป แต่ว่าถ้านับจากการ drive ประมาณ สิบหก ครั้ง แล้วได้ field goal จากการ drive ประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็ไม่แย่นะ ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นรองแค่ลูก้าดอนชิชเท่านั้นเองนะครับ นี่คือความ มีประสิทธิภาพฮะ ในในในเกมรุกของ เดเมียนลิลลาร์ดนะฮะ เออ เนาะก็ ย้ำอีกครั้งว่า จริง ๆ แล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ กับการที่จาติดเพราะว่าเพราะว่าแค่แค่ลิลลาร์ดติด All-Star ผมก็พอใจแล้วนะ เออคือ แต่แต่ main หลักประเด็นในคลิปนี้ก็คือ เอ้ยอย่าลืมกันนะ อย่าลืมว่าในลีกยังมีผู้เล่นที่ชื่อว่าเดมี่ลิลลาร์ดอยู่นะฮะ แล้วผมก็เพิ่งสังเกตนะ ว่าลิลลาร์ดมึงได้ free throw เยอะมากเหมือนกันนะ เนี่ย free throw แม่ง เก้าจุดสอง แล้วแม่งยิงแม่นจัด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้มากกว่าจามอแลนนะเฮ้ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูเอ่อ per สามสิบหก หน่อย per สามสิบหก เนี่ย ถ้าจาเล่น สามสิบหก นาที จาจะได้ลูกโทษ ประมาณ เก้าจุดสาม นะครับ ลิลลาร์ดก็น่าจะใกล้ๆเคียงกันอ่ะผมว่าถ้าถ้าถ้าเทียบต่อ สามสิบหก นาทีในเรื่องลูกโทษอ่ะ ก็ก็ใกล้เคียงกัน เก้าจุดสอง กับ เก้าจุดสาม นะครับ แต่ว่าแต่ว่าลิลลาร์ดแม่งแม่นมากนะ จาแม่งแค่ free throw ก็ เจ็ดสิบสี่ เองอ่ะ เออ ถูกปะสามแต้มก็น้อยกว่า ซึ่ง นั่นแหละครับ นะ ก็สำหรับมุมมองผมนะ ใครไม่เห็นด้วยก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสำหรับมุมมองผม เดมี่ลิลลาร์ดสมควรที่จะติด หรือสมควรที่จะถูกโปรโมทขึ้นไปเป็น starter มากกว่าจามอแรน for sure แบบไม่มีลังเลสำหรับผมนะ เออ แต่แต่ละคนอาจจะคิดในมุมมองต่างกันอย่างที่ ผมได้บอกไปว่าเออมันก็จะมีหลากหลายมุมมอง ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ผมก็แค่มานำเสนอในมุมมองของผมแล้วกัน อืมนะฮะสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย